นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักใหม่ของภูผาหน้าเลนะครับ จะเป็นห้องพักแบบ Family รวมหลายๆคน เชิญครับ ขออนุญาต
โอ้ โห นี่นอนกันแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ เป็นเตียง2ชั้นนอนได้ทั้งหมด8คนใน1ห้อง2ชั้น
โอ้ยสุดยอดมาก
อันนี้ก็จะเป็นวิวทะเลแล้วก็มีคอกสัตว์ด้วย
วิวทะเล ซูมซูมดูทะเลโอ้ โหวิวทะเล
ก็สะดวกสบายครับ
มีทั้งหมดกี่ห้องที่นี่
ถ้าเป็นห้องใหญ่จะมี2ห้องครับตอนนี้
ห้องแบบนี้นะสองห้อง
ห้องแบบนี้2 ห้องเหมือนกัน จะนอนได้ทั้งหมดห้องหนึ่ง8คน แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำห้องน้ำเราก็จะมีห้องน้ำอีก2ห้องแยกกัน
นี่นอนคู่ได้ไหม
นอนได้ครับอันนี้เตียง3 ฟุตครึ่ง แต่ว่าพื้นที่นี่นอนได้เยอะมาก
อุ้ยว้าวมากเลย ห้องน้ำ
ใช่นี่ครับนี่ห้องน้ำ
อุ้ยห้องน้ำสองห้อง
ห้องน้ำ2ห้องขออนุญาตนะครับ
โอ้
เชิญครับ
โห สุดยอด สุดยอดมากอุ้ย โอ้ ว้าวมากเลย ราคาเป็นไงราคา
ราคาต่อคืนอยู่ที่ 4,400 บาทครับ
4,400 บาทต่อ
ต่อ 8 คน
8 คน
รวมอาหารเช้าแล้วครับ
รวมอาหารเช้าแล้ววิวทะเล
ใช่ วิวทะเลครับ
แล้วที่เป็นโบกี้รถไฟฝั่งนี้ล่ะ นี่
โบกี้รถไฟอยู่ที่คืนละ
ที่เป็นโบกี้รถไฟ
1,500 ถึง 1,800 บาทครับ
โอ้นอนได้กี่คน
อันนี้จะนอนได้แค่2คนนะครับ โบกี้รถไฟพร้อมอาหารเช้าครับ
พร้อมอาหารเช้าไหม โอเคฝากเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับ 064-991-9615 ครับ
ชื่อ
ชื่อคุณเก่งครับ ร้านภูผาหน้าเลครับ
ร้านภูผานาเลโรงแรมชื่ออะไร
โรงแรมก็ภูผาหน้าเลนี่แหละครับ โฮเทล